รถคันนี้นะครับมาติดตั้งระบบ Air Auto ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง เปลี่ยน Shift Gear ก็คือรถเป็นตัว V นะครับก็ อยากไปเป็นตัวท็อปก็ทำระบบ Shift Gear เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับ ก็อย่างเงี้ยฮะเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยหมายเลขเกียร์ก็จะขึ้น นะครับ ก็ มีสิ่งที่เปลี่ยนก็คือเรือนไมล์นะครับพวงมาลัยมี Shift Gear และตอนนี้เราจะทดสอบระบบ cruise control กับ Shift Gear ฮะรอบแรกที่เราวิ่งไปเนี่ยจะ ทดสอบระบบ Shift Gear ก่อนนะครับ แล้วขากลับมาเราจะทำการทดสอบระบบ cruise control นะครับ เราทดสอบระบบ Shift Gear นะครับใส่เกียร์ S เกียร์2ขึ้น3ขึ้นตบลงเกียร์ต่ำรอบฟาด กดบวกรอบตกเลขเกียร์ขึ้น อันนี้มันจะมี5เกียร์ครับอันนี้เกียร์3เกียร์4รอบลง เกียร์5นะครับ โอ้เราเห็นแล้วครับแวบๆเราต้องไล่ตามไปเพื่อทดสอบเกียร์ครับ เกียร์5ครับ โอเคระบบ Shift Gear ผ่าน
เกียร์เสร็จเรียบร้อยใบสั่งตาม
เรียบร้อย